ปู
มาทางล่ะ
โอ้ยว่าสิมาขอโชคขอลาภ
มาขอโทษอีกแล้ว
ขอ เออ มันก็อยู่ได้ย้อนอันนี้นี่ละถือบ่ถือกะบอกโลดหันเถาะ
บ่เลิกแก
บอกแน่ทอน ขันน้อยก็ พูดนะ
โอ้
เป็นไดได้ตัวใดเอาแม่นแม่นเด้อปู
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์หยังล่ะ
สอง
ศูนย์สอง
แปด
แหม บาทสามตัวออกมาขักทนอบาทนี่ ฉันถือกะสิซื้อแนวมาถวายเด้อปู ฉันบ่ถือกะสิเอามาถวายคือเก่าหันละอย่าจะหนีจากนี่เด้อ
โอ้ย
อันนี้ว่าสิซื้อมาให้ปูเปลี่ยนฉันได้เด้อนี่
สิมาปูเปลี่ยนแก
อืม ซื้อมาถวายให้ปู เห็นใจแต่ชุดเดียวนั่นดอก ถ้าอยากเปลี่ยนอยากพัดฉันดอก
มันมีหลายชุดอยู่
มีหลายชุด
เออเอาไปเจ้าใส่ซะ
เอา ยายสิไปใส่สุดหรือสีจังไดขี้กากขี้บอกกินอันนั้นผู้ขาบอก
อ้าวบ่ใส่ก็ใส่ก็ไว้บัดตัว
เอาก็สิมาถวายปูนี่ล่ะ
บ่มาหลาแล้ว
หลายแล้ว ไผเอามาถวายจังสิว่าหลาย
โอ้ยเล็กน้อยขึ้นมาละ
มาคือแท้นี่สุดนี่
ฮะ
มาคือแท้
อันนี้สุดตั้งตัดดอก
สั่งตัด
เออ
โอ้สั่งตัดเอาสุดเห็นเสียคือบ่ปู
แม่นสามสิบเก้าบาท
บ่แม่นเลขลางบ่นะสามเก้าบาท วังหัน หยังก็ละศูนย์ สองแปดติ แม่นบ่ล่ะ
เอออันอันก็อันอันเนี้ย
บอกเพิ่นแน่ผู้เพิ่นเบิ่งอยู่ทางบ้านทางเฮียน
อันนี้เขาสี่ให้หรอก
เขาชี้ให้
เออสามสิบเก้าบาท
ห่วยมาย้ำดูแต่เนาะสามเก้านี่
อ๋อ
ปูนี่บอกเป็นปริศนาแหละแล้วผู้ขาแห้งปึกแห้งหนาโอ้ยบอกตรงตรงโลดนั่นเท่าแม่นเลขบ่
บ่ แต่ก็เราไปซื้อหลายปานนั้น
นั่น ให้ซื้อซ้ำไดงวดนี่
ซื้อสองบาทสามบาทสี่บาทนี่ละ
บ่ เอา
แล้วเอาอะไร
ซื้อซ้ำนี่มันสิรวยจักเทียติปู
ให้มันมาคือเด้
หาบ่ถือกะสิผู้ขากะสิมาขอหัวละครั้งนี่ละไป ไปจำจ้า
มาข้าง มาข้างกับว่ามีบัดกับว่ามี
เออ เอา เว้าอยู่เดี๋ยวนี้บ่มีวัดฉันบอก
บ่ เห็นใส่น้อยหันรถ
เห็นใสนอนหัน ง่วงใสนอนหันเลย
แม่น
ห่วยบ่แม่นองค์นี่บ่นอนนอนอยู่รอถังขี้เหงื่อเมื่อนั้นน่ะ
โมแม่นมันก็ละนอน
คนละองค์บอก ว้าวดีๆมีบอกเกาะ แนวใส่ผู้เบาน่ะนะนวดบ่มีบ่ปู
นวดบ่
นวด
โอ้บ่ได้เฮ็ดแบบนั้น
เฮ็ดแบบใดฉันนะบ่มีจักหน่อยแน่บอกคาถาให้ใส่ผู้เบาเล่นน้ำ
บ่มีหรอก
โอ้ยจะแม่นแพงเนาะหากินใส่มึงเอ้ย เป็น <laughs> ปู ให้เว้าแน่เถอะ ผัวผู้ขาน่ะมันเป็นตาสั่งค่ะ มันบ้าเลี้ยว
บาทเดียว
เออ
แต่ก็บ่แต่งนะสั่น
เต้นเฮ็ดหยังยามมื้อคืนนอนหลับหลับมันก็มาหื้อสินย้ายขึ้นตัว เปิดขึ้นมา มาเปิดกันเฮ็ดหยังเกาะ
แต่ก็บ่กินได้มันเลย
คือบ่เฮ็ดจักเทียคันสิเฮ็ด มันว่ากูบ่ได้เฮ็ด กูเปิดค่าการมองเห็นพะนะ
โอ้เปิดข้าวมั้งเด้
เออเออ